สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่ปั้น Fun Maths จ้ะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่พี่ปั้นสอนเรื่องเซตนะคะสำหรับติว O-NET 64 ซึ่ง O-NET 64 เนี่ยปีนี้ก็จะเป็นปีที่ น้องๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบลักษณะการออกนะคะข้อสอบใหม่นะคะ ทีนี้ว่าในเรื่องเซตเนี่ยปกติแล้วเนี่ยน้องเซตเนี่ยเราจะเรียนกันตอนม.4 นะคะเรียนกันตอนม.4 ที่น้องๆเรียนกันก็จะมีแบบ วิธีแผนภาพเวนออยเลอร์ A ลบ B B ลบ A A union B A intersect B อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งใน O-NET เนี่ยเขาออกไม่ยากน้องๆสามารถเก็บคะแนนได้แต่ทีนี้ว่าในลักษณะของข้อสอบ O-NET 64 เนี่ยบทเรื่องเซตนะคะเขาจะไปเหมือนว่าไป grouping นะคะกับบทตรรกศาสตร์เลขยกกำลังหมายความว่า เซตตรรกศาสตร์เลขยกกำลังเนี่ยค่ะออกรวมกัน7ข้อนะจ๊ะ ซึ่งจะคิดเป็น 22% นะคะ ถ้าจะให้พี่ปั้นเดาก็คือออกเฉลี่ยแหละ2ข้อ2อาจจะมีแบบบทหนึ่งออก3ข้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ควรเก็บคะแนนไว้นะคะเพราะว่าเรื่องเซตที่ออกเนี่ยมันค่อนข้างง่าย นะจ๊ะ ทีนี้มาเข้าสู่บทเรียนกันเรื่องเซตเนี่ยพี่ปั้นแบ่งออก ใน O-NET นะคะข้อสอบ O-NET ที่พี่ปั้น ย่อยมาให้น้องๆแล้วเนี่ยออกมาเป็น3ประเภทใหญ่ๆก็คือตามหน้าจอเลยนะจ๊ะก็จะมี1แผนภาพก็คือเขาจะถามเขาจะแบบแรงเงามาให้หนูเรียบร้อยเลยนะแล้วก็ถามว่า ไอพื้นที่แรงเงาเนี้ยมันคืออะไรนะคะ แล้วก็2แผนภาพแต่เป็นโจทย์วาดรูปเองเช่นแบบ ให้เซตนักกีฬามาว่ายนักกีฬาว่ายน้ำนักกีฬากรีฑาแล้วก็นักกีฬาฟุตบอลแล้วก็ถามว่าแบบ3อันเนี้ยถ้าเป็นนักกีฬาเราเล่นทั้ง3อันเนี่ย มีกี่คนอันนี้จะเป็นแบบโจทย์วาดรูปเองนะคะ ข้อ3ถามหาว่ามีสมาชิกตัวไหนบ้าง ข้อ3นะคะถามหาว่ามีสมาชิกตัวไหนบ้างก็คือว่า เขาจะกำหนดเซตมาก่อนในเซตก็จะเป็นแบบเซต A มี1 2 3 4เซต B แบบ1 3 5 7 9อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าถ้า A intersect B นะ น้องๆได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น เพราะฉะนั้นคือมันค่อนข้างง่ายนะเซตน่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันออก2ข้อเราก็ควรเก็บคะแนนได้ไง เราอย่าปล่อยทิ้งนะคะอย่าปล่อยทิ้งอ่ะทีนี้พี่ปั้นวิวให้หมดละทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า ในข้อสอบที่พี่ปั้นน่ะ เอามาสอนหนูเนี่ยนะคะมันมีเรื่องอะไรบ้าง หัวข้อแรกที่พี่ปั้นจะสอนก็คือเป็นเซตหัวข้อแผนภาพและแรงเงา พี่ปั้นจะบอกทุกข้อเลยนะ ไม่เก็บไม่กักทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าน้องๆจะต้องเอาใช้นะคะในการสอบนะคะ